ทุกคนสวยมาก กรี๊ด กรี๊ดสวยมากทุกคนดูนี่ว้าวว้าวสวยมาก สิบห้า Pro Max นี่เปิดขึ้นแล้วคือแบบคือแบบรู้ป่ะเกือบครึ่งแสนเลยนะคะ ทุกคนเกือบห้าหมื่นเลยนะคะเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้คือแพงมากเลยนะก็จะ feel ป่ะน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานนะคะ ทุกคนดู เปิดแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่ใช้แล้วเหรอคะ พี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะ พี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะ พี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมา unbox นี่เลยค่ะ นี่คืออะไรเอ่ย มันก็คือ iPhone สิบห้า Pro Max นั่นเองนะคะ ทุกคนมาวันนี้นะคะ เราจะมา unbox กันนะคะ กล่องนี้นะคะ เราสั่งมาจาก TikTok นะคะ สั่งมาจากร้านน้ำแข็งนะคะ ทุกคนอันนี้คือ สิบห้า Pro Max นะคะ และเรารอคอยวันนี้มันนานแสนนานมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเปิด iPhone สิบห้า Pro Max ไปพร้อมกันค่ะมาค่ะทุกคนมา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 เราจะมาเริ่ม unbox กันแล้วนะคะอุ้ยตื่นเต้นมากเนี่ยนี่ก็ตื่นเต้นมาก สิบห้า Pro Max นะคะ ทุกคนเว้ย สิบห้า Pro Max ที่ฉันใฝ่ฝันมา เราจะมาเริ่มแกะกันนะคะทุกคนว้าว มาค่ะทุกคน คือแบบว่าเราแกะได้แล้วนะคะว้ายกรี๊ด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  iPhone สิบห้า Pro Max นี่นะคะทุกคน ว้าวมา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 เริ่ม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 ว้าวว้าวนี่ทุกคน ทุกคน มาเริ่มเริ่มเริ่ม ว้าว ว้าวอีกล่อง เออหนึ่งกล่องขาดอ่ะ ทุกคน แรงมาก ไม่เป็นไรนะคะนี่สิบห้า Pro Max สิบห้า Pro Max นะคะ ทุกคนมา เรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มา ดึงขอบนะคะ ว้าวว้าวนี่ข้างนึงอีกอันนะคะ ทุกคนว้าอีกอันนึง ว้าวนี่นี่แกะแล้วเน่นี่นี่มาค่ะ เรามาลุ้นกัน ว้าว ทุกคนสวยมาก กรี๊ดกรี๊ดสวยมากทุกคนดูนี่สวยมากสิบห้า Pro Max นะคะ ทุกคนสวยปะสวยปะใครสวยเม้นมานะคะว้าว ทุกคนคือแบบเครื่องมันใหญ่มาก ทุกคน เครื่องมันใหญ่มากมาค่ะทุกคนว้ายตอนนี้คือเหงื่อแตกหมดแล้วนะคะ มาเรามาเปิด นี่ทุกคนดูนี่เรามาดูพร้อมกันนะคะมา ว้า วว้าวว้าวสวยมากสิบห้า Pro Max นะคะทุกคนสวยปะสวยปะใครคิดว่าสวยเม้นมานะคะทุกคนคอมเมนต์มาสวยปะนี่สวยมากสวยเวอร์มานะคะนี่ในกล่องนะคะทุกคนก็จะมีอันนี้นะนี่ในกล่องจะมีสายชาร์จนะคะแล้วก็มีที่จิ้มจิ้มปะแกะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาเราลงมาเปิดเครื่องกันนะคะมาว้าวเปิดเครื่องพร้อมกันว้าวสิบห้า Pro Max นี่เปิดเครื่องแล้วดีใจอ่ะดีใจมากทุกคนคือแบบคือแบบรู้ป่ะเกือบครึ่งแสนเลยนะคะทุกคนเกือบห้าหมื่นเลยนะคะเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้คือแพงมากเลยนะก็จะ feel ป่ะน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานนะคะทุกคนดูเปิดแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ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 สวัสดีค่ะพี่ใช้แล้วเหรอคะพี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะพี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะพี่ใช้สิบห้า Pro Max ค่ะทุกคนค่ะเราเสร็จหมดแล้วนะคะเราถ่ายโอนข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือดีใจมากเลยอะคือแบบนี่สิบห้า Pro Max นะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่าเราเก็บเงินซื้อเองนะคะคือพี่เก็บเงินซื้อเองคือแบบเฮ้ยดีใจอะทุกคนคือแบบสิบห้า Pro Max คุณจะต้องถามว่าแล้วพี่นานทำไมไม่ซื้อสิบหก Pro Max ค่ะก็พี่อยากได้สิบห้า Pro Max นะคะพี่ก็เลยซื้อสิบห้า Pro Max ค่ะทุกคนคือแบบคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนก็แค่บอกว่าอยากมา unbox นะคะ iPhone สิบห้า Pro Max ให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คุยกันได้นะคะทุกคนและอยากให้พี่นาทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายมั่ว